สวัสดีค่ะ วันนี้มาทานข้าวบ้านพ่อปู่นะคะ เดินรอบสวนมาเจอพ่อปู่ สวัสดีครับ บราโวป่ะ บราโว สวัสดีครับ
Mangiครับ
สิ อันนี้พ่อปู่ไปตัดมาจากภูเขาค่ะ ก็คือแกจะไปทำ เป็นค้างแตงกวานะ เพราะว่าแตงกวากำลังจะโตแล้ว อันนี้ดู เอาไปตัดมา ดอกไม้สวยมาก ตามพ่อปู่ อุ้ยหญ้ายาวมากแล้ว เดี๋ยวพ่อปู่คงได้ตัด พริกออกดอกแล้ว กำลังเริ่มแล้วพริก เออเออ กำลัง ติดดอกแล้ว มะเขือเทศอันนี้ อันนี้แตงกวานะคะ แตงกวานี่จะลูกดกมาก และอันนี้แตงโม ต้นเล็กๆแตงโม ปีที่แล้วปลูก สี่ต้นกินไม่ทันเลย ขนาดเก็บแบ่งเพื่อนบ้าน ข้างๆเนี่ยค่ะ ก็ยังกินไม่ทันเลยดกเกิน ปีนี้ก็เลยปลูกแค่สอง แตงกวามาจากไทย อันนี้พ่อปู่จะ พาเก็บลูกแอปเปิลนะคะ เพราะว่ามันดกเกิน เก็บไอ้ที่ลูกไม่สวยทิ้ง ก็จะให้ ก็จะดูว่า ลูกไหนขี้เหร่ก็ตัดทิ้ง น่าเสียดายนะ เดี๋ยวไปให้เพื่อนคนไทยคนนั้นเขาชอบกินลูกเล็กๆเงี้ยจิ้มน้ำพริก อ่าก็จะตัดทิ้ง ลูกกำลัง น่าจะเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะเนี่ย นี่น่าเปียเชกุซีนะเนาะป่ะ
Dopo le raccogli buttiamo giù.
สิ <laughs> พ่อปู่แกบอกว่าแกไปบ้าน บ้านน้องสาวแกแล้ว มีคนไทยคนหนึ่งเขาเก็บมาจิ้มน้ำพริกกินเขาบอก มันก็จะเปรี้ยวๆนิดนึงมันก็จะอร่อยนะ เดี๋ยว ตัดทิ้ง ถ้าหมดต้นนี้ก็คงจะเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ย น่าจะเก็บไปดองนะเนี่ย พ่อปู่ตัดทิ้งมีแต่ลูกงามๆเลยค่ะดูดิ ดูดิลูก ก็ไม่ถือว่าขี้เหร่นะก็ยังสวยอยู่เลยดู ดูแต่เขาบอกไม่ให้ติดกัน ขณะนี้กำลังเปรี้ยวนิดๆนะคะน่าจะไป จิ้มน้ำพริกหรือไปตำอะไรเนาะเนี่ยนะ โอ้เสียดาย
Ma non è che,
เสียดายแต่ก็ต้องตัดทิ้งนะคะดู
senti,
คือมันติดกันมาก
non è che
ลูกงามๆ
in, Thai- in Thailandia i tuoi amici là dicono, ma il papà sempre a lavorare. Hanno detto aiutare,
สิ
non solo guardare.
โอ้ย ดูเขาตัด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 เลยไม่ไม่ไม่ ไม่ดูเลยเนาะ
Questa
เสียดายมาก
assaggia un po' se è matura.
เออ เสียดายแต่ว่าก็ต้องตัดทิ้งนะว่ามัน มันติดกันมากถ้ามันติดกัน แบบเนี้ยก็คือต้องเลือกเอาออก เนี่ยก็คือ เอาออกให้เหลือแบบลูกเดียวนะคะ นี่สามเงี้ยก็ต้องเอาออกให้เหลือ ให้เหลือหนึ่ง
Quando il rametto è piccolo,
อ่า
una.
<laughs> อันนี้ขนาดตัด แล้ว
Eh, guarda qua.
พ่อปู่เขามาตัดอีกนะเนี่ย
Guarda qua.
เพราะว่าเนี่ย
Guarda chi se le...
ดู ขนาดเราว่าเราเลือกลูกขี้เหร่ทิ้งแล้วเขายังมาตัดอีกนะเนี่ย ไม่ต้องเหลือไว้เยอะเขาบอก เดี๋ยวตรงนี้เขาจะมาตัดอะคอยดูคอยดู ขนาดยังไม่เสร็จนะตัดทิ้งเยอะขนาดนี้ อันทางนี้ตัดเสร็จแล้ว ลูกห่างมาก เออ อันนี้คือที่เก็บทิ้งนะ ลูกงามๆก็มีนะคะ เก็บทิ้งเยอะมาก